นี่ค่ะ นอกจากค่าตัวนักแสดงนะคะ ที่ไม่เคยมีเรื่องไหนทุ่มขนาด Soo Fun Nirundorn แล้วนะคะ ไฮไลท์ยังอยู่ที่การลงทุนกับฉากค่ะ ทั้งฉากกรุงเทพในยุคปัจจุบันนะคะ และกรุงธนบุรียุคอดีตค่ะ ซึ่งอันหลังนี้นะคะ ทุกอย่างทุกสิ่งเนี่ยต้องสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดค่ะ ทีมงานศิลปกรรมช่อง3นะคะ เนรมิตตามจินตนาการและการค้นคว้าของพี่ไก่นะคะ ที่เปิดงบไม่อั้นค่ะชี้นิ้วชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวเลยนะคะ ทั้งเรือสำเภาตลาดเก่าหมู่บ้านไทย และชีวิตริมน้ำในยุคกรุงธนบุรีค่ะ ให้แฟนๆหน้าจอได้เต็มอิ่มสมกับความรอคอยเลยนะคะ และช่วยให้บรรดานักแสดงค่ะ รวมครึ่งเรื่องที่อยู่ในยุคอดีตนะคะ ทั้งพระเอกสุดซี้พี่ Nok Chatchai นางเอกพี่หมิวพี่ดอนพี่ตั๊กณภัสกรนะคะ ตีปีกกันสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าฉากอันยิ่งใหญ่นี้นะคะทำให้ได้อารมณ์
พี่ไก่ก็
ยิ่งกว่าที่เคยแสดงร่วมกันเรื่องไหนๆมาก่อนด้วย
เนรมิตให้เป็นธนบุรีสมัยที่เรายังไม่เคยเห็น แต่ว่าพี่ไก่เขาก็จินตนาการจินตภาพออกมา มีทั้ง ร้านขายพรม ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ร้านขายเหล้า <laughs> ทุกสิ่งที่เราไม่เคยเห็นวันนี้ก็ได้เห็นในยุคนั้นที่พี่ไก่เขาจินตนาการออกมานะครับ ก็ดู น่าสนใจน่าตื่นตาตื่นใจดีครับ
เหมือนเข้าไปในสมัยกรุงธนบุรีจริง ๆ เลย ไม่เหมือนฉากเลยเหมือนของจริง
ช่วงเวลานี้มันค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วก็มี เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย ช่วงข้าวยากหมากแพง สงครามที่ติดพันอยู่นะครับ หลังจากเราได้ประกาศอิสรภาพมานะครับ อยู่ในกรุงธนบุรีกันอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ใช้เวลาในการศึกษาข้อมูลกันนานพอสมควรทีเดียว
ตรงนี้มันไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็ รื้อถมดินทั้งหมด ขุดทั้งหมด แล้วก็ทำให้เป็น หมู่บ้าน เราลงต้นไม้ไว้ก่อนประมาณ 6 เดือนหรือถึง 8 เดือนนะฮะ
โอ้โหเป็นปีเลยนะครับเนี่ย
ปีคือเตรียมงานละครเรื่องนี้ค่อนข้างยาวมาก ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ใช่สวยแต่ฉากนะคะ ไม่ใช่สวยแค่สถานที่ ไม่ใช่แค่สวยแค่ตัวละคร หรือความสามารถของตัวละคร แต่เรื่องรับรองสนุกแน่ให้ติดตามชมนะครับ ไม่ผิดหวังจากวรายุทธครับ
ร้อนฉ่าจากกองละครดินเนื้อทองเมื่อนางเอกหน้าหวานบัวชมพูแผลงฤทธิ์ละเลงเค้กใส่หน้าศัตรูจนหมดสภาพ ช่างภาพสีสันบันเทิงเห็นแล้วตกกระจายงงเป็นไก่ตาแตกว่าตกลงนี่นางเอกหรือนางร้ายกันแน่ครับ
<laughs> เป็นนางเอกที่ไม่ยอมคนค่ะ <laughs> มีเกินไหมคะเค้ก
ส่วนว่าที่เจ้าบ่าวลิฟสุพจน์ก็ทำตัวเนียนๆ งานวิวาห์ศุกร์นี้ใช้ PR บริษัทเป่าจินจง ส่งแฟกซ์กระจายข่าวแอบดูแลพี่ๆสื่อมวลชน ที่อาตู่กับซอนุชเขาไม่ว่าน่ะ เพราะตั้งใจจะหักค่าตัวจากละครดินเนื้อทอง รู้ตัวไว้นะคะพี่ลิฟขา